สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน มื้อนี้ออกมา คือเก่าค่ะ <laughs> ออกมาพาน้องๆออกมากินหญ้าค่ะ พี่น้องค่ะ ปล่อยเพิ่นออกมาย่างเนาะ ปล่อยปล่อยเพิ่นออกมาย่าง ดูค่ะคุณ ออมสินอยู่ทางนั้น สำหรับ บรรยากาศยามมื้อเช้าในหน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้เด้อค่ะ พี่น้อง เห็นไหมคะ เอาน้ำใส่สนามหญ้าแล้วเด้ ออกมาฟังเสียงธรรมชาติ <coughs> ออกมาฟังเสียงนกค่ะ พี่น้องค่ะ เสียงนกเสียงไก่เนาะเสียงธรรมชาติ บ้านเฮา บัดที่นี่ อ่า เข้าฤดูหนาวแล้วกัน ต้องได้เอาน้ำใส่หญ้าแล้วเด้บัดนี้พี่น้องค่ะ ฟ้างามงามเนาะพี่น้องเนาะยามเช้า มาฟังเสียงธรรมชาติกันนะคะ ทุกคน ก็จะได้เปิดน้ำนะเปิดสปริงเกอร์ใส่เนาะ คันบ่ซั้นน้องๆก็สิบ่มี บ่มีหญ้าบ่มีอาหาร กินเนาะก็จะได้กินแต่ฟาง เขาก็จะไม่มีพืชสีเขียว สปริงเกอร์เฮาก็สิขยับไปเรื่อยๆเด้อค่ะมีซุ่มแล้วเฮาก็สิขยับไปเรื่อยๆเพราะว่าแม่คำตันบ่ได้ต่อแบบถาวรเด้อ อ่าไม่ได้ต่อแบบถาวรเพราะว่าหน้า อ่าเบิดหน้าหนาวเบิดหน้าหนาวก็สิเข้าหน้าฝนเฮาก็บ่ต้องใส่ สปริงเกอร์รดเนาะ อ่าหน้านี้ก็เป็น หน้าแล้งก็ หาน้ำมาใส่ให้เพิ่นจักหน่อยอู้สะออนฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าสวยมากนะคะวันนี้ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศ นกเต็มเลยค่ะพี่น้องบ้านแม่คำตันมันเป็นบ้านสวนเนาะ นกอยู่นำสายไฟเต็มเลยค่ะ สำหรับท้องฟ้าก็สวยมากนะคะทุกคน สีสวยค่ะพี่น้อง สดชื่นเนาะค่ะเนาะอากาศยามเช้า วันนี้ก็ไม่ค่อยจะหนาวสักเท่าไหร่ อากาศกำลังดีค่ะทุกคน ต้นไม้ใหญ่น่ะก็มีนกอยู่ข้างบน ก็มีนกอยู่ พอได้ส่งเสียงร้องให้เฮาได้ รู้ว่าอันมันเช้าแล้วจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าตีสี่เพิ่นก็จะฮ้องเลยเดะค่ะนก เนี่ยบรรยากาศโดยรอบ บ้านสวนแม่คำตัน น้องๆก็จะออกมาเล็มหญ้า เอาปล่อยให้เพิ่นออกมาย่างล่ะค่ะคน นะคะเราเอาบรรยากาศ ในช่วงเช้ามาฝากค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พาเพื่อนๆออกมาชมสูดเอาบรรยากาศ สดชื่นสดชื่นนะคะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการรับชม